สวัสดีครับ ผมนายฐิติวัติ พรานแม่นนะครับ ชื่อเล่นน็อตนะครับ ตำแหน่งกองหน้าครับ ปัจจุบันปีนี้ย่างเข้าปีที่ ยี่สิบสอง ครับผม กำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยครับ ชั้นปีที่ สาม ครับผมสำหรับผมเรียนคณะรัฐศาสตร์ครับ สาขารัฐประศาสนศาสตร์ครับผม จุดเริ่มต้นของผมก็ ผม เริ่มฟุตบอลเล่นฟุตบอลอย่างจริงจังก็ย้ายเข้ามาม สี่ ที่โรงเรียนราชวินิตบางแก้วครับ แล้วก็ได้ย่างเข้ามาเล่นอาชีพตั้งแต่ขึ้นมหาลัย ปีนี้เป็นปีแรกฤดูกาลแรกเลยครับที่ได้เล่นลีกอาชีพ เอ่อเน้นที่ไปจังหวะฟุตบอลครับ จังหวะฟุตบอลสำหรับบอลนักเรียนก็ จะเล่นฟุตบอลแบบรวดเร็ว ไม่ค่อยเข้าใจในระบบมากเท่าไหร่สำหรับไอ้ฟุตบอลอาชีพก็เริ่มเข้าสู่แบบ ฟุตบอลในระบบ แล้วก็เรื่องการปะทะความแข็งแกร่งของร่างกายโดยหลักนะครับ อันดับแรกส่วนตัวผมครับ เริ่มจากการเรียนรู้จากการนั่งดู ตอนที่ผมเข้ามาก็เป็นเด็กเก็บบอลก็ศึกษา ตำแหน่งของตัวเองครับ จากนักเตะที่ลงเล่น ลงแข่ง แล้วก็นำมาปรับใช้กับตัวเองครับ ในวัยเด็กผมฝันที่จะ อันดับแรกคือได้เล่นอาชีพก่อน หลังจากนั้นก็พอผมได้เล่นในฟุตบอลอาชีพ ผมก็อยากจะก้าวขึ้นไปในระดับที่สูงกว่าที่ตัวเองตั้งเป้าไว้ครับ สำหรับแมตช์สตาร์ตตัวจริงก็ประมาณ สี่ถึงห้า แมตช์ครับ แล้วก็ส่วนใหญ่ก็ ลงเป็นสำรองในช่วงครึ่งหลังนะครับ ส่วนตัวผม ไอดอลของผมเป็นพี่สุเชานุชนุ่มครับ แต่แต่ว่าเขาเล่นในตำแหน่งกองกลาง ส่วนแต่สไตล์การเล่นนี่คือผมชอบพี่ก๊อฟอดิศักดิ์ไกรสอนครับ ผมอันดับแรกคือ character แล้วก็ในความเป็นผู้นำ เขามีความเป็นผู้นำสูงครับ แล้วก็ สไตล์การเล่น แต่ว่าผมก็เอามาปรับใช้ในเรื่องความเป็นผู้นำมากกว่า แต่สไตล์การเล่นมันคนละตำแหน่งกันประมาณนี้ครับ อันดับแรกก็ พอได้เข้ามาซ้อมก็ยังค่อนข้างที่จะปรับตัวยากครับ เพราะว่าเจอในระดับที่แบบมีคนมีประสบการณ์มาก่อนแล้ว แล้วก็ ผมก็มองว่า ผมอาจจะพัฒนาได้ถ้าลดลดความกดดันจากภายในทีม แล้วก็ความกดดันจากตัวเองครับ ใน ช่วงแรกผมก็ค่อนข้างที่จะปรึกษาครอบครัวก่อนนะครับว่า ควรทำอย่างไรถึงจะลดความกดดันตรงนี้ลง แล้วก็หลังจากนั้นก็ ค่อยมาปรับใช้ในสนามให้โค้ชคอยเตือนคอยสั่ง แล้วก็เราก็ปฏิบัติตาม จะได้ลดความกดดันตรงนั้นลงครับ ก็ปกติในช่วงเช้าครับเช้าส่วนใหญ่จะเป็นการเรียน บ่ายก็จะมีสำหรับบางวันผมก็แบ่งเวลาเช่นตื่นเช้าก็ไปเรียน พอเรียนเสร็จก็มากินข้าวพักผ่อนสักประมาณ หนึ่งถึงแบบครึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมงประมาณนี้แล้วก่อนลงมาซ้อม แล้วก็ช่วง ตกเย็นมาก็ต้องรีบแบบหาข้าวหาอะไรทานแล้วก็รีบพักผ่อนให้เร็วที่สุดครับเพราะว่าจะได้กระชับเวลาในการพักผ่อน สำหรับคำแนะนำจากผมนะครับ ตัวผมเองก็เริ่มจากศูนย์พอสมควรนะครับแล้วก็ มีเป้าหมายที่ว่า เราต้อง พัฒนาในเรื่องของร่างกายก่อนแล้วก็ เบสิกทักษะ เพราะว่าในระดับลีกอาชีพต้องใช้ร่างกายในการ เป็นอาวุธนะครับ แล้วก็จากนั้นก็ตามด้วยทักษะนะครับเพราะว่าในเกมจริงมันต้องเกิดแรงปะทะ แล้วก็บวกกับความกดดันอะไรด้วยครับข้อคิดของผมนะคือแบบ ถ้าเราอยากจะลงเล่นครับเราก็ต้องพยายามมากกว่าคนอื่น ตราบใดที่เราพยายามน้อยกว่า ถ้าเราพยายามน้อยกว่าเราก็จะต้องนั่งดูคนอื่นเล่นฉะนั้นเราก็ต้องแบบอัปเกรดตัวเองขึ้นมาแล้วก็มีความขยันนะครับเพื่อที่จะได้ลงเล่นให้คนอื่นนั่งดูเราเล่นบ้างครับฝากถึงนักศึกษาของมหาวิทยาลัยนะครับช่วงนี้ทีมเราก็ ก้าวขึ้นมาในเป้าหมายที่สูงนะครับเพราะว่าอยากให้ นักศึกษาของมหาวิทยาลัยช่วยเป็นกำลังใจและส่งแรงเชียร์ให้ทีมของเราประสบผลสำเร็จตามเป้าหมายที่ตั้งไว้ด้วยครับ